สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับช่องนกนาพาแซ่บไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยววันนี้นกนาสิพาชมสวนเทิงๆเนาะค่ะเนาะว่ามีอีหยังแหน่ในสวนผลไม้เนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง หวัดดีปีใหม่ค่ะหวัดดีปีใหม่ล่วงหน้าเนาะจ้ะเนาะวันหยุดนกนาก็ลงสวนค่ะรดน้ำต้นไม้อันนี้คือต้นทุเรียนเจ็ดปีกว่าเนาะค่ะพี่น้องนี่เบิ่งค่ะนี่นกนาในสวนนี่มีมีต้นทุเรียนเนาะค่ะนกนาก็ดูแลมารดน้ำต้นไม้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ ต้นทุเรียนนะคะนี่ ใส่ปุ๋ยแบบใดเม่นมาได้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนกนากำลังรดน้ำเพิ่นคักๆเนาะค่ะเนาะกำลังสิใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีปุ๋ยดีปุ๋ยสูตรนกนาใส่กำลังสิเอาฮอร์โมนไข่มาใส่ค่ะ ปูเพิ่นปลูกไว้ก็ดูแลต่อเนาะจ้ะเนาะซอยกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้สวนนี่ก็มีมีผลไม้หลายชนิดค่ะพี่น้อง ปลูกไปพอได้กินได้ยาเนาะค่ะเนาะอันนี้มีต้นทุเรียนค่ะทุเรียนนี่ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะนี่สิออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง ต้นบักใหญ่เลยค่ะต้นทุเรียนต้นนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้องนากำลังรดน้ำเพิ่นกำลังสิใส่ปุ๋ยจ้า อันนี้ก็คือต้นบักเงาะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไผใส่ปุ๋ยแบบใดน้องนาเคยปลูกละ ปลูกละเพิ่นนั่นนั่นนั่นเหมือนหนอนเจาะกลางลำค่ะพี่น้องน้องนากะเพิ่นบอกว่าเอาปูนแดงมามาใส่มาทาเหงามันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็อันมันก็หักลงต้นนี้กำลังสิออกดอกค่ะพี่น้องนี่ต้นบักเงาะต้นนี้จ้า นี่กำลังรดน้ำมันค่ะน้องนาเอาน้ำ เอาน้ำมันมาไว้เลยค่ะน้องนากำลังสิใส่ปุ๋ย น้องนาก็เฮ็ดฮอร์โมนไข่กำลังเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ล่ะค่ะ จุลินทรีย์จาวปลวกผู้ใดมี อ่า ปุ๋ยดีๆน้ำหมักหัวปลาหรืออีหยังที่มันดีๆกว่านี้ก็แนะนำน้องนาเด้อจ้ะพี่น้องน้องนาก็ปลูกไปตาม ตามเฮาบ่ฮู้บ่เป็นเกษตรกรน่ะนะค่ะบ่เพิ่นปลูกไปทำธุรกิจ แบบอินทรีย์แบบปลอดสารเนาะค่ะพี่น้อง นี่ต้นต้นอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องกำลังออกดอกค่ะ กำลังมาหดน้ำเอาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ต้นบักเงาะอีกต้นหนึ่งค่ะต้นใหญ่กำลังออกดอกเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนาพาแซ่บให้ได้จ้ะพี่น้องน้องนากำลังสิมาตกแต่งกิ่งเพิ่นหดน้ำเพิ่นยามหยุดค่ะสองสามมื้อจังหดทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เอาอันนั้น ตัดหญ้าก็เอาใส่ใส่เฟืองใส่เหงาเพิ่นไว้จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องแดดมันส่องนิดจักหน่อย มีหลายต้นเด้อค่ะพี่น้องพู้น นากำลังหดอยู่ หดสวนจากทางล่างขึ้นมาแล้ว ก็ขึ้นมาเทิงพี่เนาะค่ะเนาะ ต้นมะเงาะ อันนี้ต้นลำไย ต้นลำไยค่ะพี่น้องนี่ต้นลำไยพันธุ์อีดอ นากำลังสิหดค่ะนี่ค่ะ ถืกแดดประจักเหลียวเห็นบ่บุ เปิดน้ำใส่เหงาเพิ่นไว้น้องนาว่าสิมาขุดเป็นผงไว้อยู่ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง กำลังสิออกดอกจ้ะพี่น้อง โอ้แดดคักอีหลี พู้นหมกม่วงในสวนเหมือนค่ะ ทุเรียนก็มีบ่มีสองสามต้นมีฮอดลองกองพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนนกนาก็บ่ค่อยได้ลงหรอกค่ะพี่น้อง นี่บักม่วงบักม่วงมันสิจีมกันได้จักหน่อย ต้นใดมันออกดอกนกนาจั่งหดน้ำ ย้านหน่วยมันโลนเนาะค่ะเนาะ มีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ มีน้ำดอกไม้ มี อันไหนเฮากินได้ล่ะค่ะ อันนี้ทุเรียนอีกต้นหนึ่งพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะปีใหม่เนาะค่ะเนาะ กลับบ้านกลับซองกันบ่ สวัสดีปีใหม่ มีความสุขทุกคนเนาะค่ะ ทุเรียนต้นนี้ก็กำลังขึ้นนกนาหดน้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปเอาฮอร์โมนไข่มาใส่เพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บักม่วงผลนกนากำลังสิมาอันนี้ ดอกกำลังเต็มอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างลัดไปนำสิละลบเอาเด้อค่ะเด้อ หน้าหด หดได้ซ้ำหดได้มื้อละต้นสองต้น บักมี่เอาลงเมื่อวานนี่พี่น้องผมต้นใหญ่ๆค่ะ บักมี่นกนาเอาลง มันอยู่สูง หลายต้นอยู่ค่ะ บักม่วงมีแต่บักม่วงมันจีมกันโพดนกนาสิมาสอม อันนี้ล่องกองค่ะพี่น้อง นี่ต้นล่องกอง ต้นล่องกอง กำลังออกหน่วยเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อถ้านกนาเสียงเบาเนาะค่ะเนาะ ต้นล่องกองต้นนี้ มือถือนกนามันก็มีปัญหา เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนกนาเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ต้นล่องกองต้นหนึ่งจ้า กำลังสิออกดอกนกนาหดน้ำเอาแล้วล่ะค่ะนี่ กำลังสิใส่ปุ๋ยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักหัวปลาธรรมชาติเฮานี่ล่ะ มันเข้มข้นเฮาก็เอาพี่น้องเฮาก็ เอาไปผสมน้ำก่อนนะคะ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกจ้าวปัวจั่งซี้ ใส่น้ำจักยี่สิบลิตรพุ่นล่ะค่ะ ใส่จักสองช้อน อย่าไปหดไก่เงาเพิ่นหลายมัน มัน มันร้อนเนาะ มันพวกพวกนี้ เฮาก็หดไกลๆพี้ล่ะค่ะ บ่แม่นนกนาเอาบักมะพร้าวห้าวมาขายสวนบ่เพิ่นว่า ผู้ลางคนเพิ่นยังปลูกงาม นกนาบ่มีแนวอ้าง นกนาก็อยากให้เบิ่งคนฮักต้นไม้เนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้กินแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง อันนี้ล่องกอง ซุมนี้ก็บักม่วงแล้วเนี่ย เนาะค่ะเนาะ ม่วง มีสวนนี่ค่ะ มีหลายสายพันธุ์อยู่ ดอกชมพู่ก็มี บักนาวนี่บ่เป็นหน่วยดอกเพราะมันบัง นี่ชมพู่ค่ะ ว่านเก็บกินอยู่สองสามหน่วย มีฮอดอันหวายเด้อค่ะพี่น้อง หวาย หวายต้นนี่ พู้น ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนกนาพาแซ่บไปได้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนกนาสิไปย้าย สิไปย้ายน้ำอีกก่อน นี่ต้นนี่ โอ้ย แดดมันส่อง ย้ายน้ำไปหม่องใหม่ มาไปเลย เปิดน้ำ น้ำ น้ำสางน้ำใดดอกค่ะพี่น้องนี่ ค้างไว้ เดี๋ยวสิย้ายไปต้นใหม่อีก ใส่ต้นนี้ก่อนบ่ ใส่ต้น ใส่ต้นนี้บ่ใส่ ลืมใส่ ใส่เหงาไปแน่นี่เลยค่ะพี่น้องนี่ เอาคักๆโลด หด บ่ได้หดดู เป็นจั่งใดค่ะ อันนี้ก็มีเด้อค่ะ ใบบักกูดนี่เห็นไหมท่าน ต้นบักกูด ต้นนี้ก็สิต่อท่อไปทุกจุดนะคะพี่น้อง เขาก็เปิดสายใส่โหลด อันนี้ต้นบัก บักลำไย เมื่อบ้านเดินทางก็ให้ปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ เม่นมานี่เด้อ ผู้ใดไปไส ผู้ใดปลูกสวนและเดินปลูกผลไม้ เม่นมาเด้อค่ะ มีวิธีจั่งใดแหน่นะคะเนาะ กำจัดแมลงแบบใดที่มันเป็นหนอน หนอนเจาะกลางลำจั่งซี้ ฝากบอกนกนานี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คิดฮอดกันอยู่จ้า แต่นกนาก็บ่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะ ทำไมไม่ค่อยลงคลิป นกนาก็จักสิลงคลิปหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ตั้งแต่อัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะ คิดฮอดกันอยู่จ้า นี่บักม่วงซุมนี่กำลังสิออกดอก ทุเรียนต้นนี่โพดอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ ทุเรียนต้นนี่ ได้กินหน่วยอยู่นี่ นี่ทุเรียนต้นนี่ค่ะ เพิ่นผสมดอกผสมพันธุ์มันจั่งใด อันเม่นมาบอกนกนานี่เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้นนี้บักม่วงต้นนี้มันงำกัน นกนาสิหั่นออกจักหน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ แดดบ่ถึงเพิ่นเพิ่นก็บ่อันนี้เด้ พวกพวกนี้มันเป็นพืชที่ต้องการแดดเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่น้อยๆเพิ่นก็สิได้บังสะแลนอยู่ แต่พอใหญ่มาเฮาก็บ่ได้บังล่ะค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ปล่อยเพิ่นเลยซั่นนี่เพิ่นคือสิบ่เสียชีวิตดอก แต่ซุมบ่นี่ถ้าน้ำบ่ถึงแหน่เพิ่นก็หน้าแล้งเพิ่นก็ไปเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ไป คอยดูแลคอยเบิ่งไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผู้ใดมักต้นไม้ นกนาเป็นคนมักธรรมชาติสีโขงสีเขียวเนาะค่ะ บ่ได้กินหน่วยก็บ่เป็นหยัง มันเป็นฮ่ม เป็นฮ่มเป็นเงาให้เฮาเนาะค่ะเนาะ พอได้มีเวลาว่างเฮาก็ได้ลงสวน ผ่อนคลายอารมณ์เฮาเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะคะ